ตราบลมหายใจขอเกี่ยวก้อยไว้กับห้องใจแฟนสาวกิ่งธิดาลูกลาพอแท้ มาผูกสายแดนกับแฟนด้วยใจ จำได้บ่นายังใจลาได้บอกแม่ยายสาวกิ่งธิดาสาวดอกไม้ลูกสาวบ้านไกล ที่แฟน เคยโช ลาหักยังหอ คือใบอม มือสิบนิ้วขอประนม ก้มกาใบ สัตไทย ทา ส่งเสียงอ่อนมาบอนบาน เอาเสียงมา มาเอวรอง ทั้งเผาพองผู้ซอยนุ่น หลานผู้น้อยบ่ลืมคู่ ผู้เคยนุนอยู่นำพา ผู้เคยนุนอยู่นำพา ย่อสิบนิ้วต่างมาลา แฟนสถายังเกือกู ถือเป็นบุญสาวเช้า ดิน พี่ดาดาวดอกไม้สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนค่ะ สายลมผิวแผ่วดังใจแจ้วมาแล้วแฟนจ้าสายตาลูกหลานมาหน้าสาวกิ่งธิดามาขอแรงใจเมื่อเข็มทิศบุญที่แฟนนนชี้นำทางให้ลาสาวหน้าบ้านไกลปักชื่อไว้กลางมองใจแฟนต่อสายแนนสัญญากับแฟนเมื่อป้าวันจบให้กิ่งธิดามาพอกับเสียงนิ้วนบเหนือหัวเด้อแฟนทางบุญเคยสร้างอย่าห่างอย่าละให้อาศัยอ้อมแขนขอส่วนใต้ใบบุญแปะตัวแดงขอแฟนไม่ นา สองยังการคำสัญญาจากนั้นเย็นสุขเพียงไป สัญญาว่าจำเป็นลูกว่าแห่งแดกยโสเป็นก็มีนะคะคำว่าสมัยยามเสียโสเสียสมัยนอบัดโพมาตายทางมามากันทักกันเนี่ยอยู่ไปบ่ไปเที่ยวไปซอยนอุ่น หากมีแต่บุญคุณพลาที่เคยสานต่อไปกิ่งที่ดามาพอบันที่รอคำปัน ทางเป็นเงาดอกไม้ของอภัยคู่ใจเทียมพาอุ้มชูอยู่บนเส้นทางอย่าเลยลังบนทางสารจรเป็นภาพย้อนรอยความจำทรงย้ำใจพี่จำจากลุ่มลำน้ำที่มหานาทีหล่อเลี้ยงชีวาน
ชื่อ ชื่อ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 ดังยังป๋าตอง
จากบ้าน
เช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งวันนะโอ้วันนี้ร้อนหนึ่งวันขออนุญาตใส่แว่นตานะครับป๋าวันนี้ร้อนมากอ่ะมาดูใกล้ๆป๋ามามาดูใกล้ๆอ่ะสวัสดีครับสวัสดีหนึ่งวันครับวันนี้โปรดีทีเดียชุดโปรโมชั่นสี่คูณสี่อีกหนึ่งเซตนะครับหกหมื่นห้าพันบาทนะครับป๋าพอแล้วป๋าอย่ามาพูดใจคนคนพูดนะฟอนต์ในคนพูดนะป๋านี่ <laughs> นะสี่คูณสี่โปรโมชั่นวันนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทนะมาดูความแตกต่างกันว่าเซตเซตนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับสี่คูณสี่ หกหมื่นห้าพัน บาททั้งระบบครบเซตพร้อมใช้งานอ่ะมาดูที่ตู้ชุดตู้ก่อนนะป๋านะ ชุดตู้ยังเหมือนเดิมนะป๋านะชุดตู้นะเป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับลำโพงเป็นหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับสิบสองนิ้วสี่ร้อยวัตต์แหลมยูนิตคอมสี่สี่ network ในตัวชุดแขนโรงงานสลักลูกปืน นะหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งไม้อัดยี่สิบมิลกับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะครับทั้งหมดสี่ใบแล้วก็แถม T-bar แขวนให้เรียบร้อยครับนี่วันนี้ยี่สิบพฤษภาคมนะป๋าสองพันห้าร้อยหกสิบหกในบรรยากาศช่วงเที่ยงวันนี้แดดร้อนมากครับวันนี้ทั้งหมดสี่ใบนะครับนะสี่ร้อยวัตต์แหลมยูนิตคอมสี่สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานไม้อัดแท้ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นคุณภาพ sub bass เป็นรุ่นสิบแปด Pro Two โครงหล่อสิบแปดนิ้วไว้สี่นิ้วดอกลำโพงนะครับ นะสิบแปด Pro Two แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อยวัตต์ sub bass เป็นรุ่นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับหรือว่า บี บี สิบแปด นิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้แม่อัตราภูเขายี่สิบมิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดทั้งหมดสี่ใบมาดูที่หัวเครื่องครับวันนี้ป๋าอู้วันนี้แดดร้อนร้อนครับร้อนมาก หัวเครื่องเป็นรุ่นนะครับมี Power Amp เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับนี่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์คูณสี่แล้วก็มี Polarizer มี cross ไปลอยรุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้มีกระเป๋าให้เรียบร้อยครับทั้งหมดอ่าหนึ่งชุดสอง สองตัวหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด แล้วก็ rack ขนาด สิบสอง ยู มีฝาหน้าฝาหลังแล้วก็ฝาบนมีล้อหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็มิกเซอร์ขนาดสี่ channel นี่ครับมีสี่ channel ครับนี่ สี่ channel สาม parametric นะครับนี่นะครับนี่สอง aux effect แล้วก็ ยู เอส บี Bluetooth Phantom สี่สิบแปด โวลต์ครบเซ็ตพร้อมใช้งานชุดนี้ราคาอยู่ที่ นะครับ หกหมื่นเท่าไหร่ป๋า
หกหมื่นห้าพันบาท
หกหมื่นห้าพัน บาทครับดูครับอยู่ หกหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย
หกหมื่นห้าพันบาท
เซ็ตนี้นะครับนี่ ทั้งหมดครบเซ็ตทั้งป๋านะ
ครบเซต
นี่ครับ sub bass สี่ใบดอกลำโพงโค้งหล่อสิบแปด
ครับ
Pro Two แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ร้อยสี่นิ้วทั้งหมดสี่ใบนะครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะป๋า
ครับ
ดอกลำโพงเป็นโค้งหล่อสิบแปด Pro Two แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ร้อยสี่นิ้วเสียงกลางก็เป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะป๋า
ครับทีนี้
หนึ่งคูณหนึ่งลำโพงสี่ร้อยวัตต์แล้วยูนิตคอมสี่สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานแถม T-bar แขวนระบบสายครบเซตเซตนี้อยู่ที่ หกหมื่ หมื่นห้าพัน บาทนะป๋านะฝากจุดนี้ด้วยแล้วกันนะป๋าแดดร้อนนะป๋าขอบคุณทุกการติดตามฟังเพลงฟังเพลงครับวันนี้ฟังเพลงสี่คูณสี่ทั้งระบบขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีป๋าเอามันไม่ไปแล้วป๋านี่ป๋า น่าจะอากาศมันร้อนนะป๋านี่ป๋านี่
มันสะดุดครับ
สะดุดไหมป๋า
ครับสะดุดครับ
โอ้สะดุดน้ำนี่
เน็ตเน็ตมันมันแรง
เน็ตมันไม่แรงนะป๋านี่เพราะอยู่กลางทุ่งนาใช่ไหมป๋า
ครับกลางทุ่งนา
อยู่กลางทุ่งนา นะเอ้าไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดป๋าวันนี้ก็ขออนุญาต ถ้าไม่ติดก็ ติดนะป๋าติดนะ
ติดครับ
เอ้าส่งท้ายนะป๋าส่งท้ายนะสี่คูณสี่หกหมื่นห้าพันบาทขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
ศรัทธายังเกือกู ถือเป็นบุญ สาวเช้า พี่ดาดาวดวงไม้สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนค่ะ สายลมผิวแผ่วดังใจแจ้วมาแล้วแฟนจ้าไปตามลูกหลานมาหน้าสาวกิ่งที่ดามาขอแรงใจ เมื่อเข็มทิศบุญที่แฟนนุ่นชี้นำทางให้ปลาสาวนาบ้านไกลปักชื่อไว้กลางห้องใจแฟนต่อสายแนนสัญญากับแฟนเมื่อปาปันจบให้กิ่งที่ดามาพอความเสียมนิ้วนบเหนือหัวเด้อแฟนทางบุญเคยสร้างอย่าห่างอย่าละให้อาศัยอ้อมแขนหัวสนใต้ใบบุญแปดตัวแดนของแฟนมา ลา ส่งเทียมป่าไม่คำสัญญาว่าจามันแก่นส่งเทียมป่าไม่คำสัญญาว่าจามันแก่นลูกว่าแห่งแดนยโสผู้นี้บ่มีมือลืมคำคำว่าสมัยยำซื้อ